เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Shockwave นะฮะและวันนี้เราจะมาเอ่อ รีวิวผลสายฟ้านะครับผมและ วิธีการใช้ผลสายฟ้าในการฟาร์มนะฮะเอาละครับไปกันเลยครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเค เริ่มกัน ก็สำหรับท่าแรกนะครับผมจะเป็นท่า E Lightning Teleportation นะครับ จะเป็นการกด E ไปข้างหน้านะแล้วมันไม่ต้องเป็นข้างหน้านะตรงไหนก็ได้แล้วมันจะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ฟึบ มันก็จะเป็นการพุ่งนะฮะ ไม่ใช่การพุ่งสิมันจะเป็นการแบบปล่อยสายฟ้าไปข้างหน้าแล้วมันก็จะแบบ ทำให้เราวาร์ปไป นะฮะ ซึ่งจะใช้ได้สี่ครั้งนะครับผม นี่ครับจากนั้นก็จะเป็น cooldown ซึ่งจะนานหน่อยนะฮะแล้วก็ท่า Z นะครับผม Lightning Flash จะเป็นการปล่อยสายฟ้าไปข้างหน้านะฮะ ซึ่งมันก็จะแบบมีจำกัดนะฮะมันไม่ได้แบบยาวมาก เนี่ยสมมติยิงไปข้างหน้า เฮ้ยยิงไปบนฟ้านี่ครับผมมันจะได้แค่นี้นะฮะ ซึ่งเป็นท่าระยะใกล้นะฮะ ซึ่งมันก็ไกลอยู่แหละ แต่ผมขอเรียกว่าระยะใกล้แล้วกัน สำหรับท่าต่อไปครับผม Thunderstorm นะฮะ จะเป็นการนี่ไง การเรียกสายฟ้ามาใกล้ๆนะฮะ ถ้าจะทำให้ได้ผลดีที่สุดก็แนะนำให้ไปอยู่ใกล้ๆศัตรูนะครับผมแล้วก็กด Thunderstorm ปั๊มแล้วจะ แรงมากครับผม จากนั้นนะผมเอลทอนะฮะ จะเป็นการปล่อยสายฟ้ามาในจุดที่เอาเมาส์ไปวางนะฮะ ซึ่งผมใช้ท่านี้ไป เกรียนกวนตีนคนมา <laughs> หลายคนแล้วนะ <laughs> แบบแม่งต่อสู้กันอยู่ดีผมก็ไปไปแจมด้วยไงแล้วก็ไปแบบไปหลบหลบแล้วก็ปล่อยท่าออกมาแบบนี้ นี่ไงท่าก็จะไปออกตรงนั้น ซึ่งเป็นท่าที่แรงนะฮะแรงมาก แต่ก็ยังไม่เท่าท่าสุดท้ายนะฮะไรโก นี่ครับผมจะเป็นการเรียก บอลเกงกิลงมานะฮะ แล้วก็ให้เลือกจุดไปนะฮะนี่ครับผมเลือกไปทางนู้นก็จะพุ่งไปทางนั้นนะฮะ มันหมายจะระเบิดวะ ตูม <laughs> โอเคครับผมก็มีเท่านี้นะผมสำหรับผลสายฟ้านะฮะซึ่งเอาตรงๆนะจริงๆผมได้ผลผลเควกมาด้วยนะแต่ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นเพราะอะไรผมถึงไม่ได้เอามารีวิว แต่ถ้าแต่ถ้าซูมได้อีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวนะครับผมซึ่งสำหรับวิธีผลเอ้ยวิธีฟาร์มของผลสายฟ้านะฮะจะเป็นอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงจุดฟาร์มก่อนนะฮะโอเคครับผมเราก็มาถึงจุดฟาร์มแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมก็จะต้องขอเป็นจุดที่ฟาร์มดีที่สุดนะครับผมซึ่ง ในการรับ quest แต่ละครั้งนะครับเราจะได้เงินมา หนึ่งแสน เบรีนะครับผมถ้าทำเสร็จซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มที่ดีมาก แล้วก็ได้ตังค์เร็วมากนะครับผมผมก็แนะนำเลย ซึ่งวิธีการฟาร์มนะฮะ จะให้เอ่อมาอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงไหนก็ได้เนี่ย ตรงนี้ไม่ก็ตรงนู้น ตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้นนะฮะ ให้เราแบบ กะดีๆนะฮะ แล้วก็ปล่อยลงมาเลยครับ ท่าท่า V นะ ใช้ท่า V มันอาจจะโดนไม่หมดนะฮะ ถ้าถ้าเล็งไม่ดี แล้วก็ถ้าแล้วก็ใช้ท่า C นะครับผม นี่ปั๊บ มันจะเป็นการแบบสองตัวเนาะ มันจะโดนได้แค่สองตัว นั่นแหละครับผมวิธีการฟาร์มก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะครบเจ็ดตัว ใช้ท่านี้ก็ได้นะ เอาตรงๆ อันนี้ก็ดี โอ้ย ก็แนะนำให้เปิดฮาคิด้วยนะครับผม มันจะได้ตายแบบง่ายๆหน่อย จริงๆมัน เออว่ะเฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นเจ็ดแล้วนี่ว่ะ ตอนแรกมันเขียนว่าเก้าเนาะ ห้าทับเก้า จริงๆมันเขียนว่าห้าทับเก้าเนาะ มันน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ ไม่น่าจะหรอก ก็เปลี่ยนแล้วแหละ โอเคครับผมก็มีเท่านี้เนาะสำหรับ วิธีการฟาร์มนะฮะ แต่จริงๆก็ใช้ผลสาย เออไม่ใช่สายฟ้าดิ ใช้ผลน้ำแข็งในการฟาร์มจะดีกว่าเนาะ <laughs> มัน easy กว่าด้วย โอเค เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งนี่หว่า เฮ้ย มีคนขอ ally มา รับก่อน โอเค คนนี้แหละ นี่ครับผม ก็สำหรับวิธีการขอ ally นะครับผมเผื่อใครที่ไม่รู้เนาะ ก็ให้เราเขียน แบบนี้เนาะ ออลลี่ จากนั้นก็ตามด้วยชื่อนะครับผม ชื่อของคนที่เราจะขอไปนะฮะ นั่นแหละครับผม ก็จะเป็นการขอเข้าตี้นะฮะ โอเคครับผมก็มีเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้ อาจจะเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีท่าเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ